เฮ้ ยังไม่ต้องไปดูตอนนี้ แต่รู้ไหม เมื่อคุณจัดที่นอน คุณกำลังสร้างบ้านที่สะดวกสบายให้ไรฝุ่นตัวเล็กๆด้วย จริงๆนะ หมอน ผ้าห่ม และผ้าปูที่นอนของคุณอาจดูสะอาดดี แต่เจ้าตัวเล็กเหล่านี้เจริญเติบโตในเตียงของคุณ พวกมันชอบพื้นที่มืดอย่างตามที่นอน ข่าวร้ายคือคุณจะมองไม่เห็นพวกมัน หากไม่มีกล้องจุลทรรศน์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกมันไม่ได้อยู่บนเตียงของคุณ เพราะงั้นหากคุณคลุมเตียงในขณะที่กำลังจัดเตียงในตอนเช้า พวกมันจะรู้สึกขอบคุณมากเลยล่ะ เพราะทำให้พวกมันมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบในการเจริญเติบโต สิ่งหนึ่งที่แมลงตัวเล็กๆเหล่านี้กลัวคือแสงแดด จึงเข้าใจได้ไม่ยากเลยว่าการเอาผ้ามาคลุมเตียงก็เหมือนกับการปกป้องพวกมัน หากมีแสงแดดและอากาศบริสุทธิ์พวกมันก็จะย้ายที่ เพราะงั้นหากคุณไม่เคยจัดที่นอนเลย ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีระเบียบ ก็แค่ใส่ใจสุขภาพเท่านั้นเอง คนส่วนใหญ่รู้สึกเหนื่อยวันละ2ครั้ง คือเวลาบ่าย2และตีสองแต่เนื่องจากมนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่ชะลอการนอนหลับได้ด้วยความเต็มใจ พวกเราส่วนใหญ่จึงไม่เคยงีบหลับตอนบ่าย2โมง ถ้าคุณอยากจะงีบสักพัก ระวังล่ะ ห้ามงีบเกิน5โมงเย็น ไม่อย่างนั้นคุณจะหลับได้ยากมากในภายหลัง และคุณอาจจะนอนไม่หลับทั้งคืน การนอนหลับที่ดีที่สุดที่คุณจะได้ก็คือตอนกลางคืน แต่ถ้าคุณอดใจงีบหลับตอนกลางวันไม่ได้ ให้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไม่เกิน 20 นาที อีกวิธีหนึ่งในการเอาชนะความง่วงนอนคือการเดินระยะสั้นๆ น้ำเย็นสักแก้วก็ทำให้คุณตื่นได้เช่นกัน ดื่มหรือสาดใส่หน้าของคุณได้ผลทั้งสองวิธี บางคนได้พยายามพิชิตการนอนหลับเพื่อให้เกิดประสิทธิผลและไม่พลาดอะไรเลย เลโอนาร์โด ดาวินชีจึงใช้ตารางวงจรการนอนหลับของอูเบอร์แมน เขาจะนอนครั้งละ 20 นาที แต่นอนทุก 4 ชั่วโมง เขาประดิษฐ์สิ่งของและวาดภาพได้มากมาย ราวกับว่าเขามีเวลามากกว่า 24 ชั่วโมงต่อวัน ข้อเสียอย่างหนึ่งของวิธีนี้คือ การใจจดใจจ่อกับโครงการระยะยาวจะทำได้ค่อนข้างยาก บุคคลที่ยอดเยี่ยมอีกคน นิโคลา เทสลา ไม่ชอบการนอนเท่าไหร่ เหมือนดาวินชี เขาก็ใช้วงจรการนอนหลับของอูเบอร์แมนด้วย และไม่เคยนอนเกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน เขาอ้างว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาทำงานติดต่อกันถึง 84 ชั่วโมง เพราะงั้นเมื่อคุณไม่ได้นอนทั้งคืน คุณก็กำลังจะคิดค้นสิ่งที่น่าทึ่ง หรือไม่ เป็นเรื่องจริงที่คุณควรหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าอย่างน้อย 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอน นั่นหมายถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ เช่นทีวี คอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟน แสงสีฟ้าหลอกให้สมองของคุณคิดว่ามันยังเป็นกลางวัน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณนอนหลับไม่สบายนัก หากนอนไม่หลับถ้าไม่ได้เลื่อนดูโซเชียลมีเดีย อาจจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ปิดกั้นแสงสีฟ้า หรือดูที่การตั้งค่าของคุณ คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่มักมีฟังก์ชันที่คล้ายกันด้วย คุณจะเปิดโหมดนี้ไว้ทั้งวันก็ได้นะ ดวงตาของคุณจะซาบซึ้งมากเลยล่ะ ถ้าคุณอยากกินของหวานก่อนเข้านอน คุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวหรอกครับ มันอาจจะรู้สึกเหมือนช็อกโกแลตช่วยปลอบประโลมคุณ และทำให้คุณสงบลง คุณจึงหลับได้ง่ายขึ้น แต่ระวังคาเฟอีนไว้ ไม่ใช่แค่ในกาแฟของคุณเท่านั้น แม้แต่ช็อกโกแลตก็มีคาเฟอีนอยู่ในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งเพียงพอที่จะรบกวนการนอนหลับของคุณ แล้วก็ยังมีอาหารเสริมมากมาย นอกเหนือจากช็อกโกแลตที่เพิ่มประสิทธิผลของคุณ หรือช่วยให้คุณนอนหลับได้ ตัวอย่างเช่นผลเบอร์รี่ส่วนใหญ่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเพิ่มทักษะการเคลื่อนไหว และส่งผลดีต่อความจำของคุณ ยิ่งผลเบอร์รี่มีสีเข้มเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นเท่านั้นบลูเบอร์รี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะ เวลาที่คุณกินมีความสำคัญมาก ควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารอย่างน้อย1ชั่วโมงก่อนเข้านอน อาหารมื้อใหญ่อาจหนักเกินไปสำหรับระบบย่อยอาหารของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังจะนอนราบเป็นเวลา 8 ชั่วโมงติดต่อกัน หากคุณต้องการกินอาหารในตอนค่ำให้กินอาหารเบาๆ เช่นของว่างเพื่อสุขภาพ นม หรือชีส ยังไงก็ตามการกินมื้อเช้าเป็นมื้อเย็นนั้น มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ต้องการนอนหลับให้เร็วขึ้น กล้วย ไข่ ขนมปังปิ้ง เต็มไปด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณผ่อนคลายและหลับได้ งั้นบรินเนอร์ก็กำลังฮิต ผมว่างั้นนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาในการนอนหลับอโรมาเทอราพีพร้อมช่วยคุณได้ น้ำมันหอมระเหยบางชนิด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการนอนหลับ เช่นลาเวนเดอร์ เปปเปอร์มินต์ และกลีบกุหลาบ ถ้าคุณชอบกลิ่นสดชื่น ให้ลองผสมมะนาวกับส้ม หยดลงบนกระดาษไม่กี่หยด หรือใส่ในตะเกียงอโรมาก็ได้ แค่ให้จำไว้ว่าน้ำมันเหล่านั้นเข้มข้นมาก หากคุณมีแนวโน้มที่จะคิดเชิงลบในตอนกลางคืน และนอนไม่หลับ ให้ลองฝึกเขียนเชิงสร้างสรรค์ก่อนเข้านอน หรือเริ่มเขียนไดอารี่ประจำวัน มันอาจช่วยคุณกำจัดความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นออกไปได้ เมื่อคุณสงบ คุณจะนอนหลับได้ง่ายขึ้น แกะ1ตัว แกะ2ตัว เคล็ดลับนี้ใช้ได้ผลจริงๆ ถ้าคุณตั้งใจนอนให้หลับคุณจะล้มเหลว หากคุณตั้งใจจะอดหลับอดนอน เช่นการนับแกะหรืออะไรที่ไร้สาระพอๆกัน ก็มีโอกาสที่คุณจะหลับไปภายใน 2-3 นาที แบ คุณยังใช้การนับเป็น 4 7 8 ได้ เทคนิคนี้ช่วยให้คุณผ่อนคลายร่างกาย โดยการควบคุมการหายใจ ก่อนอื่นให้คุณหายใจเข้าและหายใจออกเต็มที่ นับถึง 4 แล้วหายใจเข้า เก็บอากาศไว้ในปอดของคุณและนับถึง 7 ในขณะที่คุณหายใจออกให้นับถึง 8 ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง ร่างกายของคุณจะควบคุมออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์กระตุ้นการตอบสนองต่อการผ่อนคลาย และคุณจะหลับเร็วมากและหลับอย่างนั้นตลอดคืน ความตึงเครียดของร่างกายอาจเกิดจากความคิดที่ตึงเครียดและกดดัน และนั่นอาจทำให้มันหลับยาก เพื่อให้ผ่อนคลาย ลองคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณก่อนเข้านอน เมื่อคุณผ่อนคลายคุณจะหลับได้เร็วขึ้น เมื่ออากาศร้อนเกินไป การนอนหลับอาจเป็นเรื่องยากมาก ยื่นเท้าข้างหนึ่งออกมาจากใต้ผ้าคลุม และปล่อยให้เท้าเย็นลง เมื่อร่างกายของคุณรู้สึกเย็นสบายแล้ว คุณจะหลับไปในเวลาไม่นาน เคล็ดลับอีกอย่างที่คุณลองทำได้ คือห่มตัวเองด้วยผ้าปูที่นอนที่เปียกเล็กน้อย แต่วิธีนี้ใช้เมื่อร้อนรุนแรงเท่านั้น เช่นถ้าคุณไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดและเครื่องปรับอากาศของคุณเสีย หากคุณรู้สึกหนาวเกินไป เวลาจะนอนให้ลองใช้ผ้านวมบางๆ2ผืนแทน อากาศที่ถูกขังอยู่ระหว่างชั้นของผ้า จะทำให้คุณอุ่นขึ้นกว่าการใช้ผ้าผืนใหญ่เพียงผืนเดียว ฟังดูคนละขั้วแต่มันใช้ได้จริง แม้แต่ผ้าบางเบาก็เพิ่มความร้อนได้มาก อุณหภูมิห้องนอนสำคัญมาก ใช่ ไม่มีใครอยากนอนหนาวในขณะที่พวกเขานอนหลับ 21 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับคนส่วนใหญ่ หากอากาศร้อนเกินไป คุณอาจต้องพลิกตัวไปมามากเกินไป และไม่เข้าสู่ระยะการนอนหลับลึก หากคุณไม่อยากเปิดแอร์เบอร์แรงเต็มที่ ให้ลองอาบน้ำอุ่นก่อนนอน มันจะทำให้ห้องนอนของคุณดูเย็นลงกว่าที่เป็นจริง และอุณหภูมิร่างกายของคุณก็จะลดลงมากพอสมควร คุณจะหลับทันทีที่หัวแตะหมอนเลยล่ะ นักกีฬาที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งไปไกลกว่านั้น เขาสร้างห้องนอนฝึกการนอนหลับที่สมบูรณ์แบบ เขาสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นภูเขาขึ้นมาใหม่ โดยการลดปริมาณออกซิเจนในอากาศ โดยวิธีนี้ร่างกายของเขาถูกบังคับให้ทำงานหนักขึ้น และผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงมากขึ้น เขาอ้างว่ามันช่วยเพิ่มความอดทนและทำงานได้ดีขึ้น ตอนนี้ถ้ายังนอนไม่หลับอยู่ ให้ลองนวดนิ้วเท้าและปลายเท้าสัก 2-3 นาที มันเป็นวิธีผ่อนคลายที่ดีอีกวิธีหนึ่ง ในกรณีที่คุณก้มไม่ได้ ให้นวดหูแทน น่าแปลกที่มันก็ได้ผลเหมือนกัน เพียงนวดติ่งหูเบาๆ จากนั้นก็นวดส่วนอื่นๆของหู หูเรามีปลายประสาทอยู่มาก เพราะงั้นหากคุณนวดมันก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อศีรษะและคอได้ ถึงเวลาพูดถึงหมอนกันแล้ว บางครั้งนอนโดยไม่หนุนหมอนก็ดีกว่า ดูให้แน่ใจว่าหมอนของคุณไม่หนาหรือบางเกินไป ถ้าคุณชอบนอนคว่ำคุณอาจจะต้องเอาหมอนมาหนุนใต้ท้อง ลองทำดูว่าจะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นไหม ปลอกหมอนที่ดีที่สุดทำมาจากผ้าไหม ผ้าไหมนุ่มลื่นทำให้หลับเต็มตื่นได้ดีเลยล่ะ เพราะงั้นปลอกหมอนจะไม่ยับเมื่อคุณตื่นนอน แถมผมจะไม่พันเมื่อโดนผ้าไหมด้วย คุณจึงไม่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสางผมยุ่งๆในตอนเช้ายังไงล่ะ ราตรีสวัสดิ์